สวัสดีค่ะ อยู่กับเหมยลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ก็ขอมาสรุปผลประกอบการนะคะ ของเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของน้องเหมยลี่ด้วยนะคะ เหมยลี่มีบอลเด็ดนะ ก็เมื่อคืนนะคะที่ให้ไปในกลุ่ม VIP นะคะ ก็เสียบินนะคะ แล้วก็ยก1บินนะคะ ก็เท่ากับเสียไปบินนึงนะคะสำหรับคู่นี้นะทุกคน ส่วนทางหน้า Facebook นะคะ ให้คู่นี้ไปนะสปาร์ตาปากับโอลิมปิกลียงนะคะ คู่นี้นะกินทั้งสูงแรกนะ แล้วก็สูงเต็มนะ จุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เตะกันแบบกระจุยกระจายมาก และส่วนในคู่หน้า YouTube นะคะ ที่เหมยลี่ให้ไปเมื่อวานสูงแรก1ลูกนะคะ ก็ยกนะคะ ส่วนสูงเต็มจบเกมที่1-2นะคะ 3ลูกก็ถือว่าได้กินนะคะสำหรับคู่นี้นะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 22 ตุลา 2564 นะคะ วันนี้นะคะน้องเหมยลี่เอามาฝากในลาลีกาสเปนนะคะ ทุกคน คู่ระหว่างนี่เลยนะคะ โอซาซูน่านะ พบกับกรานาด้านะ คู่นี้แข่งกันในเวลา 02:00 นนะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ 10 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ มีชนะอยู่ที่ 6 นะ เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะ มีอยู่ 8 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะคะ ทุกคน ไปดูกันต่อค่ะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนเลยนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะคะ มีชนะที่ 3 นัด เสมอ 3 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยนะคะส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะ มีสกอร์สูงแรกอยู่ 7 นัดนะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ดูกันต่อเลยนะคะ กับราคาน้ำนะคะ เปิดมานะที่เบส365 นะคะ ทุกคนคู่นี้นะ เต็มเกมให้มาอยู่ที่ 2.25 นะคะ ทุกคน เช่นเคยค่ะ น้องเหมยลี่แนะนำนะคะ รอให้บอลแข่งไปสัก 5 นาทีนะแล้วก็กดสูงแรกในราคา 0.75 กันนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ น้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะสำหรับคนที่ตามนะ ชอบจัดขัดสวนกันได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับ 2 เว็บที่น้องเหมยลี่เล่นนะคะยูฟ่าโมฟันกับ AMB โมฟันนะคะก็ 2 เว็บนี้นะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ฝากแรก 150 รับกันไปฟรีๆอีก 50 เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะมีโปรโมชั่นคืนยอดเสียให้ด้วยนะคะ 5% นะ สนใจก็ทักทายมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกลุ่ม VIP รวมเซียนของน้องเหมยลี่เอาไว้ด้วยนะคะ ในกลุ่มนะคะมีการนำบาร์นะคะ กดบอลสดแล้วก็ มีคลิป 18 บวกด้วยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทีเด็ดกันตั้งแต่เช้ายันค่ำกันเลยนะคะ ทุกคนแทบจะ 24 ชั่วโมงกันเลยนะ ใครสนใจก็แอดไลน์เหมยลี่มาได้เลยนะที่ mly_88 นะจ๊ะทุกคน ก็ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ น้องเหมยลี่ไม่ค่อยสบายนะ คัดจมูกหายใจไม่ค่อยออกนะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เฮงๆปังๆกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ